หลายๆคนครับมีคำถามคาใจครับว่ามันมีวิธีการดูไหมว่าคนคนนี้รักเราจริงๆ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้นะว่าไอ้ความรักที่เขาแสดงออกมาให้เราเนี่ยมันเป็นความรักที่แบบมาจากลึกๆข้างในจริงๆ หรือเป็นความรักที่มันแกล้งทำบางคนเขาไม่สามารถแยกออกได้ ซึ่งผมบอกเลยว่าบางทีมันก็แยกออกยากนะเพราะมันคือความดีเหมือนกันอะแต่เราต้องมานั่งแยกชั้นความดีว่าเฮ้ยมันดีระดับไหนอันนี้มากหรือมันดีน้อยอย่างเงี้ยมันเลยเป็นอะไรที่วัดยากนิดนึงแต่ว่าวันนี้ครับผมมีวิธีการวัดว่าเราจะดูไงว่าคนคนนี้รักเราจริงๆแบบสุดหัวใจเลยซึ่งวิธีการดูเนี่ยมันต้องสังเกตสักหน่อยครับเวลาคุณจะดูว่าใครรักคุณจริงไม่จริงคุณดูแค่ว่าเขาเสียสละความสุขของตัวเองเพื่อเราได้มากแค่ไหนความรักเนี่ยไปวัดตอนมีความสุขเนี่ยมันดูยากครับถ้าจะวัดว่าใครรักเราจริงต้องวัดตอนที่เราทุกข์ที่สุดคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมเวลาดูผู้ชายเนี่ยให้ดูตอนมีความสุขแต่เวลาดูผู้หญิงเนี่ยให้ดูตอนมีความทุกข์เพราะอะไรผู้ชายเวลามีความสุขเวลาแบบคนเข้ามาหาเยอะหาเงินได้เยอะชีวิตมีแต่ความสุขมีแต่เพื่อนรอบๆข้างณเวลานั้นเนี่ยเขาเลือกเราหรือเปล่าถ้าหากผู้ชายมีพร้อมทุกอย่างและเขายังเลือกเราอยู่อย่างเงี้ยแปลว่าผู้ชายคนเนี้ยรักเราจริงเพราะเวลาที่เขาสุขที่สุดเขาจะเลือกใครก็ได้เขายังเลือกเราส่วนผู้หญิงเนี่ยให้ดูตอนมีความทุกข์เพราะผู้หญิงเนี่ยเวลาที่เรามีความทุกข์แล้วผู้หญิงเนี่ยเขามีสิ่งดีๆในชีวิตรายล้อมเต็มไปหมดมีคนมากมายมาจีบเขามีคนมากมายคอยเอาดูแลเอาใจใส่เขาแต่เขายังเลือกเราสิ่งนี้เป็นตัวชี้วัดว่าผู้หญิงคนนี้รักเราในสิ่งที่เราเป็นจริงๆเพราะต่อให้เขามีคนมากมายที่พร้อมที่จะเข้ามาทำดีให้เขาสุดท้ายเขาเลือกเราในแบบที่เราเป็นผู้หญิงคนนี้รักเราจริงเพราะฉะนั้นเวลาเราดูว่าใครรักเราจริงเนี่ยเราดูแค่นี้เลยว่าเขาพร้อมที่จะสละสิ่งที่สำคัญในชีวิตเขาได้ไหมบางคนมีคำถามต่อมาครับว่าเอ้าแต่เขาก็ดูแลเราดีนะเขาดูแลเราดีทุกอย่างเลยคอยแบบว่าซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ที่นั่นให้เราคุณมองว่าการที่ซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ที่นั่นให้เป็นสิ่งสำคัญในสายตาของคุณแต่คุณลองมองไปในสายตาของเขาสิว่าการที่ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นให้มันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเขาจริงๆหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องใช้ความเสียสละมหาศาลหรือเปล่าคุณมองเห็นภาพไหมว่าความสำคัญของคุณต่อสิ่งสิ่งนี้กับความสำคัญของเขาต่อสิ่งสิ่งนี้สิ่งเดียวกันเนี่ยมันต่างกันนะถ้าหากว่าเขาให้สิ่งนี้คุณได้แต่มันมีสิ่งที่สำคัญกับเขามากกว่าสิ่งนี้และเขาไม่สามารถสละมาให้คุณได้นั่นแปลว่าเขาก็ไม่รักคุณเท่าสิ่งที่เขาสละไม่ได้นั้นแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณนะเขารักคุณแต่มันก็มีสิ่งที่เขารักมากกว่าซึ่งมันไม่ได้แปลว่าผิดหรือถูกอะไรนะอย่าเข้าใจผิดความรักมันก็มีหลายรูปแบบครับเพราะฉะนั้นครับเวลาดูครับให้ดูว่าเขาสละสิ่งสำคัญให้เราได้ไหมเพราะเวลาที่เรารักใครเราสละได้แม้กระทั่งความสุขของตัวเองครับเพราะฉะนั้นครับก่อนจะทุ่มเทใจให้ใครดูให้ดีครับถ้าหากใครอยากจะปรึกษาส่วนตัวกับผมหรือว่าสนใจคอร์สออนไลน์ Make Him Crazy นะครับคุณสามารถแอดมาที่ไลน์ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้ครับ ผม Chong Charis ครับ